แล้วชีวิตผ่านความรักมาเยอะไหม
ก็เยอะนะ ก็หลายคนอยู่นะ <laughs> แฟนหลายคนอะไรหัวเราะอะไรคะ
เสร็จยังพี่
เสร็จแล้ว
ของพี่ก็เสร็จแล้ว
ใช่
นี่คือพี่เกรซในจินตนาการของผมนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นรถเนี่ยเขาเป็นยังไงพร้อมนะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ เพลงมา
รถ
ค่ะแจ็ค
ฉันมีของขวัญจะให้เธอ
นั่นก็คือ
ยังไงวันนี้คุณเรียกพวกเราออกมาทำไมครับหายเลย
อยากไปเที่ยวตอนนี้สังเกตเลยไม่ค่อยเอาแชร์โลมาแล้วเห็นไหมล่ะผมอยากไปเที่ยว
ลูกค้าก็ไม่เอานะ
เหรอ
หลังๆไม่ค่อยมีแล้วนะลงแชร์ลงมา
กูก็เลิกทำแล้วไม่ทำแล้วเพราะว่าโกบอยเขาทำแล้ว
อ๋อเออใช่ใช่
เขาทำแล้วรายการแชร์โลมาของเขาไม่แชร์ปลาวาฬ ผมใช้รถเบนซ์ไง
อ๋อเออ
คันใหญ่ไงรถผมคันเล็กไงเลิกเลิกทำแล้วทุกพูดจริงหนึ่งร้อย อี พี เลิกเลิกทำเลิกทำพูดจริงเลิกดีกว่า
งบน้อย ชอบ
ปิดช่อง เขาจะเอาอะไรแดก <laughs> คืองี้ไม่เดี๋ยวนี้ผมชอบงี้เดี๋ยวนี้ผมบอกทีมงานแล้วว่าผมอะอยากคิดรายการที่เราได้ไปเที่ยวกันแบบมีความสุขดีกว่าแต่ว่านอกจากทีมงานแล้วต้องแบบมีดาราไปเที่ยวด้วยวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยโหใครดีวะชวนดาราไปเที่ยวหน่อยดิเที่ยวในกรุงเทพก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
ใหม่ดาวิกาปะล่ะ
มึงพูดเหมือนกูเป็นใครอะ เอางี้ไหมล่ะชวน จริงๆอยากชวนนี่
ใคร
พี่เกตพี่เกตการก้าวพี่เกตเขาน่ารักวันนี้ผมไปทาวน์อินทาวน์ตอนเช้าตอนเช้าไปซื้อข้าวอ่ะ
เวการเก้า
เอฟ ซี ยังบอกเลยว่าชอบพี่เกตการก้าวมากเพราะว่าสวยแล้วเขาแบบว่ากล้าเล่นแต่แต่แต่เดี๋ยวนี้ไอ้นี่ยอดดีนะไอ้นุ่นอ่ะว่าไม่ได้นะไอ้นุ่นในเฟซอ่ะสามล้านกว่านะ
เออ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  น้องนุ่น
น้องนุ่นดีไหมนุ่นไหม
น้องนุ่น เออเกิดอะไร
โทรสิ น้องนุ่นสวัสดีครับ
เอ
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่งานหมา
อยู่งานหมาไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อ มาซื้อหมาให้เราเนี่ยแหละสรุปหนูเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้หนูเลยนะ
เอ้า
อืมพี่ไม่ใช่ผัวหนูนะนุ่น
ไม่พี่ นี่ไงข้อข้อตกลงของหนูไงหนู ถ้าพี่ซื้อหมาให้หนูตัวหนึ่งก็เดี๋ยวหนูจะอยู่เงียบๆโอเคป่ะ
พันอะไรพันอะไรล่ะ <laughs> นุ่นเอาดีเอาดีทำอะไรว่างเปล่า
วันไหน
วันนี้ว่างไหม
วันนี้เลยเหรอ วันนี้ไม่ว่างอ่ะ
สรุป
นะ
งั้นเดี๋ยวนัดเจอกันนะเดี๋ยววันไหนพี่จะถ่ายรายการนะเดี๋ยวถามหนูก่อนล่วงหน้า
ได้
ว่าว่างเปล่า
หนูว่าว่างให้พี่เสมอแหละ ถ้าพี่นัดล่วงหน้า
โอเคได้นุ่น bye bye เอฟ ซี จะดี เอฟ ซี คิดถึงอ่ะ
คิดถึง เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพานายน้อยไปพี่ยำให้นะคะ
โอ้ย
เซ็กชวล
โอเค bye bye นะ
บ๊ายบายจ้า
โอเค น้องมุกสวยจังเลยอยู่ไหนจ๊ะ
เอ้ยหนูทำงานค่ะ หนูอัดเสียงอ่ะอัดเสียงเพลง cover
โอ้โหพูดคำแรกก็บอกว่าทำงานซะแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่นิกกี้ไม่ไม่นัด ก่อนล่ะไปไหน
อยู่กับตาเบนเนี่ย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่เบน
สวัสดีจ้า
ไม่ไม่แล้วหนูมีคิวว่างมั่งมั่งไหมว่างอีกทีเมื่อไหร่น้องมุก
พี่จะชวนถ้าพี่ชวนออกช่องก็ว่างเสมออะที่ไม่ใช่ตอนนี้
เออน้องมุกแต่ว่าพี่จะทำรายการแต่ว่ามันต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะคอนเซ็ปต์มันคือสองวันนะ
แต่ว่ามีนุ่นไปด้วยนะ
โอเคได้
โอเคมีนุ่นไปด้วยนะ
โอเคน้องมุกได้โอเคเดี๋ยวให้พี่ให้พี่เบนซ์ติดต่อไปนะ
โอเคได้
โอเค
เจอกัน
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารักว่ะ
ยังไงเลิกกองเหรอ
ฮะ
เลิกกองเหรอ
เลิกกองอะไรผมมันดาราตอแหลกูไม่หยุดหรอกจนกว่าจะมีผู้หญิงไปเที่ยวด้วยกันก็ต้องเกตกันก้าวละ
เอาเลยเหรอระดับนางเอกนะไปไหนไปไหนก่อนไม่ไปไหนก่อนต้องคิดก่อนว่าไปไหน
ลองไหมล่ะ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปรับเขาเอารถไปรับเขาแล้วก็ถ่ายรูป
ถ้ามันหรูๆมันต้องริมแม่น้ำเจ้าพระยาปะ
ก็ไปเช่าเรือคุณเช่าเลยบอกกบอยอ่ะโทรนะนี่ตัวจีนะนี่เกตกันเก้า
ทำ เอาเลย ก้อยเปล่า
สวัสดีจ้า
ว่าไงจ๊ะน้องรัก
อยู่ไหนจ้า
บ้านจ้ะอยู่คอนโดว่าไงเนอะ
วันนี้ไปได้ไหมผมมาเดินไปแล้วก็เจอ เอฟ ซี สิแล้ว เอฟ ซี ก็เดินมาบอกว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะเอาเกตการเก้ามาออกช่องอีกบอกว่าชอบเกตการเก้ามากเลยสิ
อีกแล้วเหรอ
เอฟ ซี พูดเลยบอกว่าชอบมากเกตการเก้าสวยแล้วก็ไม่ถือตัวเลยเขาพูดงี้
พูดขนาดนี้ก็ต้องไปแล้วแหม
พี่เปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวผมไปรับพี่ที่คอนโด
อะไรชุดอะไรก่อนชุดอะไร
ผมนี่เตรียมกล้องนี่มาไลก้ามาถ่ายรูปพี่ไงได้ไหม
อะไรขนาดนั้นวะ
ได้ไหม
ได้
พี่อยากไปไหนพี่เกต
เอางี้คิดดีกว่าว่าจะพาไปไหนคิดเลยคิดเลยฉันอยาก ฉันอยากรู้ว่าเธอจะพาฉันไปที่ไหน อ่ะ
อยากพาไป
เอาแบบไม่ซ้ำกับน้องไก่
ไม่ซ้ำกับใครเลยไม่ซ้ำกับใครเลยพี่ล่องเรือไหมล่องล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระเจ้าพระยาไหม
ไททานิกเหรอ
เอาก็เดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปกันตรงตรงตรงหัวเรือพี่กับผมแต่ไททานิกต้องมีวาดรูปนะ
วาดรูปเหรอ
เอาก็พี่เป็นรถไง ผมเป็นแจ็คอะ
เอาสิ
ได้โอเค
เจอกัน
ได้เดี๋ยวแจ็คไปรับครับโอเค ได้พี่เดี๋ยวเจอครับ นั่งเลยพี่เกตสวัสดีจ้า
แต่งตัวแบบไม่รู้ตัวเลยว่า
อะไรนะโอ้แต่สวยมาก
จะไปล่องเรือ
สวยเหมือนเดิม
ว้าย
สวยเหมือนเดิมจริงๆ
พูดไปเรื่อย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยสวยเหมือนเดิม
พูดไปเรื่อยๆโอ้เนี่ยไงก็เลยต้องมาเลยไง
ก็เลยนึกถึงพี่คนแรกไม่ได้โทรหาใครเลยพี่คนเดียวสาบานไม่ได้ตายทั้งคัน
สาบาน สาบาน <laughs> บ้าบอ
สบายดีพี่
สบายดีอันนี้คืออะไรสคริปต์
สคริปต์พี่โอ้โห
<laughs>
ไม่ใช่ของผมเลย
ไม่ได้อะ
ไม่แล้วเหมือนเดี๋ยวนี้แบบว่ารูปพี่คนแชร์เยอะนะตามเพจอะ
อุ้ยใน
จริงเหรอ
เยอะมาก
ในในไอจีล่าสุดสุดยอดมาก
อะไรอะไรรูปไหน
ดูรูปไอจีดิ
<laughs> รูปที่เป็นข่าวไงเมื่อวีคที่แล้วอ่ะที่อยู่ทะเลอ่ะ
ออกกำลังกาย
ถ้าเป็นข่าวก็จะมีกระบี
อ๋อเออรูปเก่าเมื่อประมาณเจ็ดแปดเดือนที่แล้ว
ที่เป็นข่าวอะพี่ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนน้องสาวพี่ก็เริ่มมานะน้องแกรนนะ
มาเขาออกซิงกงซิงเกิลเออ
เนาะเออเขาเต้นแบบว่า
เต้นแบบหลังหักอ่ะ
สุดๆเลยอะ
จริงๆแบบหนักกายภาพอ่ะคือเต้นแบบเต้นจริงจัง
พี่ไม่ออก ไม่ออกเพลงเหมือนน้องมั้งอะ
ปีหน้า
เฮ้ย
เอ้ย เอ้
แล้วมันเป็นเพลง
ย
แนวไหนเนี่ย
แนวไหนแนวไหน
แนวไหนเนี่ยกว่าจะมาได้กูนอนหนูนำมาก่อนตั้งนาน
เจอ
แนวไหน
ก็เป็นเพลงแบบเป็นเพลงสนุกสนุกเพลงเร็วๆเนี้ยแหละคนอาจจะชอบมาแบบปรึกษาความรักกับเกดว่าเออแบบ
คนสวยไง
อ่า
เออทำยังไงอยังงู้นงี้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นเป็นเพลงให้ฟังว่าเออเราเจออะไรมาบ้างแล้วก็เจ็บยังไงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วชีวิตผ่านความรักมาเยอะไหม
ก็เยอะนะก็หลายคนอยู่นะ แฟนหลายคนอะไรหัวเราะอะไรคะ
ยากไหมกว่าใครจะมาเป็นแฟนพี่คนหนึ่งต้องคุยนานไหมพี่เกด
คือบางคนอ่ะมันแล้วแต่มันแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาคือถ้าสมมติว่าเราคุยแล้วเราถูกใจอย่างเงี้ยหมายถึงคลิกเลยอะไรเงี้ยก็ก็ถ้าสมมติว่าศึกษากันไปสักสามสี่เดือนเนี้ยอ่ะได้
เออ อ่า ไม่พี่ต้องถอยหน่อยแดดโดนหน้า ถอยหน่อย
ทำไมเราไม่แก้ปัญหาด้วยกันอ๋อไม่ได
ปิดไม่ได้ติดกล้อง
้ปิดไม่ได้ปิดกล้องไม่เป็นไร
ถอยหน่อย มีตัวช่วย
ตากแดดได้
อ่ะตากแดดได้ยังไงก็ไม่ดำเขามีตัวช่วยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกบอกให้เขาตากแดดไปเขามีตัวช่วยดูตัวช่วย
เออจะได้สุขสว่างใสใช่ไหมคนทางบ้านจะได้เห็นฉันแบบชัดๆนี่
ไม่แต่ ไม่แต่ว่าแฟนพี่แต่ละคนเนี่ยโหหล่อๆทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนตัวไม่ได้ชอบคนหล่อแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องหล่อจะต้องอะไรเงี้ยคือแค่คุยแล้วคลิกอะไรเงี้ยเป็นคนคุยแล้วคลิกกับคนยากนะเว้ยในในใน step ของการเป็นแฟนอะเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายที่เข้ามาเขาก็จะคิดว่าพี่อะจะเป็นผู้หญิงแบบอ่อนหวาน
เอาหรอ
เออเขาจะคิดว่าฉันเป็นอ่อนหวาน
แต่จริง
กูแบบกูไม่อ่อนหวาน
คือแต่ว่าแต่
กูก็ชอบโคกห้ากว่าพวกมึงเยอะมาก
แต่ว่าผมมาเซอร์ไพรส์เลยนะว่าเพราะตอนแรกผมคิดว่าพี่หญิงนะ
จริงเหรอ
เริ่มต้นเลยอ่ะ
ไม่กูหยิ่งกูหยิ่งอยู่
หญิงจริงๆหญิงไหม พี่หญิงไหมไม่เริ่มเริ่มต้นเลยอ่ะคิดว่าหญิงนะ
ไม่หยิ่งแต่เหมือนหน้ามันหยิ่ง
ตอนแรกผมเกรงแบบ เกรงจัดเลยคิดว่าแบบว่ายิงแล้วก็เงียบๆแล้วก็แบบว่าเออยิงเงียบๆแต่ว่าตัวจริงเนี่ยหยาบกว่าผมนะคุณเบน
เก่งแต่เนี่ย เออคนทุกคนจะชอบคิดอย่างนั้นใช่
หยาบมากนะเกตการก้าวนะหยาบกว่าผมเยอะ หยาบเลยแหละมึงกูมาเลยแหละเจอกันนะ มึงกูอี มาเลยแหละเกตการก้าวอ่ะจริงๆ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนก็กูก็เลือกไงกูเลือกแล้ว <laughs> เลือกแล้ว
เออแล้วแฟนเคยถามไหมว่าเอ้ยทำไมถึงแบบว่ากล้าออกไปข้างนอกอ่ะมีตัวช่วยภูมิคุ้มกันอะไรอ่ะเพราะว่าจริงๆเขาแบบว่าดูสดชื่นออกไปแบบไม่กลัวเลยอ่ะ
เออถึงแม้ว่าจะแบบว่าใครนัดก็มาดิ
แล้วนี่ผมภูมิใจด้วยนะเขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพี่สาวผมอ่ะก็คือแบบว่าทำงานที่นี่
อ๋อจริงเหรอ
เออตัวช่วยคืออะไรคุณเกสจ๋า
คือในยุคโควิดอ่ะมันทำให้ชีวิตของทุกๆคนเปลี่ยนไปเราให้ความสำคัญกับสุขภาพมาอย่างแรกเลยในเรื่องสุขภาพเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนี่แหละ
อืม ครับ อืม
ถ้าภูมิคุ้มกันเราดีทุกอย่างมันก็ดี
อืม
มันก็จะออกมาดีหมดนอกเหนือจากการออกกำลังกายเยอะ
อืม
ดื่มน้ำนอนพักผ่อนให้เยอะๆแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมีตัวช่วยดี
คืออะไรครับคุณเกรซ กาญจน์เกล้า
ๆอย่าง Vistra Acela Cherry ค่ะ
นี่
ตึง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 
นี่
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 โอ้ยลูกค้ารักแล้วลูกค้ารักแล้ว
มันเป็นอะไรอะพี่เป็นวิสตราอะเซโรล่าเชอรี่
มันเป็น Acerola Cherry สกัด พันมิลลิกรัมซึ่งมาจากธรรมชาติ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือปกติแล้วเนี่ย เกรซจะบอกว่าเกรซเป็นคนแบบที่จะชอบปวดท้องง่าย แต่ตัวนี้ค่ะ คือมีไบโอฟลาโวนอยด์คือทำให้มันมันดูดซึมเร็ว
เออ
มันดีและที่สำคัญคือคุณสมบัติของมันคือ มันไม่กัดกระเพาะค่ะ
โอ้โหอยากกินจังเลยอะแล้วนี่ผู้ชายกินได้ไหม
กินได้ดิอันนี้คือทั้งผู้ชายผู้หญิงได้เลย
อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ แล้วมันมันแล้วแล้วมันต้องกินวันละกี่เม็ดอ่ะพี่เกด
หนึ่งเม็ดเท่านั้น
วันละหนึ่งเม็ด
ใช่ คือถ้าสมมติบางคนที่รู้สึกว่าโอเค ตัวเองกินอาหารพอละวิตามินซีเยอะละในผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
วิตามินซีเนี่ยอย่างที่หลายคนรู้เวลาที่มันเกินอ่ะ ร่างกายจะขับออกทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็จะไม่เป็นอันตรายอะไร
เออ
แต่โดยรวมแล้วก็คือ มันก็คือดีค่ะ มันช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน
พี่เกดแล้วไอ้หนึ่งพันมิลลิกรัมอะไรตัวนี้คือสำคัญแม่ในการกินอะไรพวกเนี้ย
เราต้องดูตัวเลขด้วยว่าเออมันห้าร้อยมันเท่าไหร่หรือมันพันหนึ่งอย่างตัวเนี้ยคือมันพันมิลลิกรัม
อืม อ่ะฮะ
แต่มันเป็นพันมิลลิกรัมที่แบบเข้มข้นได้วิตามินซีแบบเต็มๆสกัดมาแบบเต็มๆ import มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยตัวนี้
โอ้โหดีมากอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้โรสป้อนให้แจ็คหน่อยแต่ว่าถ้าเกิด เอฟ ซี อยากซื้อพี่ซื้อได้ที่ไหนมั่งพี่เกด
เซเว่นอีเลฟเว่นบูธวัตสันบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ออนไลน์ก็มี
เออ
Lazada Shopee ก็คือเข้าไปซื้อสิคะ
อ่ะสั่งได้นะครับทางออนไลน์นะครับ search ว่าอะไรครับพี่เกดครับอันนี้
วิสตราอะเซโรล่าเชอรี่ค่ะ
อ่านี่ขึ้นให้นะครับ
นี่ขึ้นให้เลย
ตรงนี้นะครับไปซื้อเยอะนะครับเพราะว่าคุณเกรซ กาญจน์เกล้าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องกินนะคะ
นี่
ต้องกินเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
พี่เกรซแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่เป็นพรีเซนเตอร์มาสองปีแล้วป่ะแสดงว่าต้องยอดขายดีสิ
อืม ยอดขายดีค่ะ ยอดขายดีมากในวัตสัน
เดี๋ยวก็ขึ้นเลย
ของหมดตลอด แต่คือเขาขายดีมาอยู่แล้ว
คน
เขาได้รางวัลว่าเขาแบบขายดี
เออ
ตัวนี้คือได้รางวัลของเขาอยู่แล้วตรานี่คืออยู่มานานนะ มันสร้างแต่เราเด็กๆเลย
เฮ้ย
เขาอยู่มานานเลยจริงๆ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ถึงแล้วโซซอริเวอร์ซิตี้
ถึงแล้วเราจะมาวาดรูปแบบโรสกับแจ็คกันเว้ย
แบบโรสกับแจ็คแล้วก็ล่องเรือไททานิก
แต่ว่ากูไม่แก้ผ้านะคะ
ก็แต่ชุดนี้
เออใส่ชุดนี้ใส่ชุดข้างในเอาถอดเสื้อตัวนอก
โอเค
เอ อ
โอ้พี่คนเยอะมากเลยอะ
แต่เราก็ไม่กลัว
เพราะว่า
เรามีภูมิคุ้มกันที่ดี
นี่คือ
วิสตราเซโรล่าเชอรี่ปะ
<laughs> พี่เกตผมไหว้พี่เลยนะถ้าพี่ให้ผมวาดรูปเหมือนไททานิกอะรูปพี่ผมเอาติดบ้านเลย
เออ คือวาดแบบไททานิกนี่คือต้องวาดยังไงบ้าง คือ
ก็เหมือนรถอะ
คือรถนี่คือเขาทำไม
ก็เงี้ยใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็มีสร้อยอ่า
อ่ะอย่างนี้ อ่า ในต้อยอันหนึ่ง
มีสร้อยอันนึง
แล้วเสื้อ
ก็
เสื้อ
ถอดตัวนอกก่อน
อ๋อถอดตัวนอกได้
ใช่
อ๋อโอเคได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะวาดรูปนะพี่เป็นโรสของผมอ่าเป็นโรสเป็นโรสผมจะจินตนาการขอโทษนะครับนี่เป็นงานศิลปะนะจินตนาการว่าพี่เปลือยกาย
โอเคได้ เป็นพระคุณกูมากเลยนะ ซาบซึ้งสุดๆเลยที่เขาไม่ให้กูแก้ผ้า
ได้
อ้าวเราจะมาดูกัน
ตรงไหนตรงไหนที่
เราจะมาดูกัน
โอเคและตรงไหนที่ไม่เหมือนพี่เดี๋ยวพี่บอกว่าแก้แก้
โอเค บอกเลยนะว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้
โอเค โอเคเพราะว่าผมจะไว้ติดบ้านผมเลย
เออโอเค
อันนี้ติดบ้านผมเลยแต่ขอพี่เซ็นหน่อยเซ็นหน่อย
อ๋อเซ็นลายเซ็นกำกับโอเคกำกับด้วยได้ดิ
การก้าวการก้าวการก้าวหน่อย ผมครับยิ่งอายุเยอะยิ่งสวยอะ
จริงปะ
เออสวย
ขนลุก
สวยกว่าตอนเด็กๆตอนถ่ายรถรถโรงเรียนสมัยก่อนเนี่ยยังไม่สวยเท่าตอนตอนนี้นะ
ตอนนั้นเรียกได้ว่าอะไรทำไม
ตอนนั้นก็คือสวยแต่ว่ายังไม่แบบสง่าเหมือนตอนนี้ ตอนนี้แบบ
มันพูดดีว่ะ
สง่าเลยอะ
อ่ะกูแก้ผ้าก็ได้
แก้ผ้าก็ไม่โป๊มีผ้านี่อยู่
อ๋อ
มากูดึงแล้วนะ กูดึง
จินตนาการเอาแล้วกันเนาะ
โอเคโอเคอ่ะผมมองหน้าพี่เดี๋ยว
เพราะว่าฉันต้องวาดรูปเชอรี่
ผมวาดวาดเอง โอเค เสร็จยังพี่
เสร็จแล้ว
ของพี่ก็เสร็จแล้ว
ใช่
นี่คือพี่เกรซในจินตนาการของผมนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นรถเนี่ยเขาเป็นยังไงพร้อมนะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะเพลงมา
รถ
ค่ะแจ็ค
ฉันมีของขวัญจะให้เธอ
นั่นก็คือ
เอ้าไม่สวยเหรอ เฮ้ยไม่ชอบเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ทำไมหน้าผิดหวังขนาดนี้วะ
มา มาเคลียร์กันก่อนอันนี้อะไรนี่อะไร
เชอรี่อ่ะ
เชอรี่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อะไร
เชอรี่สองข้างไง
แทนอะไร
มาลง เอาเดี๋ยวโป๊ เดี๋ยวมันโป๊เดี๋ยวมันน่าเกลียด
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวมันโป๊ มันอนาจาร
อ่านมันอนาจาร
มันไม่ได้
อ่า
อันนี้อะไร
ตัววีไง วิสตรา
โป๊
แทนสร้อย
อ่าและอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเพชรเพชรเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพี่จะได้เพชรห้าสิบกะรัต
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็เลยมอบให้พี่เอ้าคุณเกียรติครับเซ็นหน่อยครับ
เออ อ๋อมา
การก้าวด้วยเสียงก้าวถ้าวันหนึ่งแกตายขึ้นมามีมูลค่า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อ่ะ พี่
อ๋อ ในอีกไม่นานภาพนี้อาจจะมีมูลค่า อ้าวจริงๆ
เซ็นหน่อยเซ็นหน่อยสิ
เอาได้สิ
เซ็นหน่อยเซ็นหน่อย
ไม่นิกกี้ต้องเซ็นดิแล้วก็ให้พี่เก็บไว้
เดี๋ยวพี่จะเอา
อ่าก็ได้หรือว่าเราอยากจะเก็บไว้ล่ะ
เอาไหมล่ะ ถ้าพี่ไม่ทิ้งผมให้พี่ทิ้งแบบอัพ
ไม่กูทิ้งอยู่แล้วไม่กูทิ้งอยู่แล้ว
อัพ
<laughs> เฮ้ยต้องเอาดิเพราะว่าเขาอุตส่าห์วาดให้เราทั้งทีเออ
งั้นผมเซ็นให้เขานะ เซ็นให้เขาเซ็นให้เขา
คุณต้องเป็นคนเซ็นให้ดิฉันค่ะ
เออ ไม่นี่คือเป็นรูปเดียวที่ผมวาดเป็นนะคือหน้าผมเนี่ยที่มา
ที่มา ที่มา เป็นเกียรติ อันนี้คือลายเซ็นเราแล้ว
ใช่ครับรูปผม ไหนแล้วขอในขอในขอดูรูปของพี่เกสหน่อยสิ
เออ อ้าว รูปของฉันก็มาค่ะ รูปของฉันก็คือเป็นเชอร์รี่ เป็นผลไม้ที่ฉันชื่นชอบที่สุด
เฮ้ยแต่พี่วาดสวยว่ะ
จริงเหรอ
ทำไมถึงวาดรูปตัว วี แล้วมีเชอรี่ครับเพราะอะไร
พรไปจะเป็นเพราะอะไรไปไม่ได้
เพราะอะไรอะ
เพราะวิซ่าอาเซล่าเชอรี่ ว่าแล้วก็ไปกินดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้กะว่าจะกินในรถรถนิกกี้เขาไม่มีน้ำไง
เออ นี่มามา
นี่
อ่ะน้องไอซ์เสิร์ฟให้พี่เกสหน่อยนี่อ่ะพี่เกสบี่อก
น
เอฟ ซี ครั้งนะครับอันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับพี่
วิสราเชลล่าเชอรี่นะคะ ช่วยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยในหลาย
อืม
ๆ เรื่องนะคะ วิตามินซี ประโยชน์ของวิตามินซีก็คือเยอะมาก แล้วก็สามารถช่วยเรื่องผิวได้ด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็กินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Acerola Cherry จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หนึ่งพัน
จ้า
มิลลิกรัม หนึ่งเม็ด
จ้า
กินเลยค่ะ
อ่าอ่าโอเคอ่ะผมขอด้วยแต่มือผมเลอะพี่เกต
เท้าพี่ยังว่าง อ่าอ่า
อ่านี่
ฉันป้อนเธอ ฉันป้อนเธอ อื
อื
ม
ม
กินไปซะ น้ำตาไหลเหมือนกันนะ
อืมอุ้ยดีมากเลยฮะทานแล้วไม่แสบท้อง
เออ <laughs> มันยังไม่ถึงเลย
อ๋อ
มึงใจเย็นๆก่อน มันยังไม่ถึงท้องเลยรอแป๊บหนึ่งเออ
อันนี้เชื่อใจได้นะครับเพราะว่าเขาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
ใช
นะครับซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่เกตครับ
่ เซเว่นอีเลฟเว่น
เออ
วัตสันนะคะบิ๊กซี
อืม
โลตัสนะคะ หรือว่าออนไลน์ก็คือ Lazada Shopee ในบูธร้านขายยาก็มี
นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับไม่ทิ้งสารตกค้างนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
มีผลวิจัยถึงประสิทธิภาพนะครับเป็นที่ยอมรับในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ใช่ มากกว่า ยี่สิบ ปี
นี
โอ้ว้าว
่ จัดกันเลยพี่เกตพี่เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งทีขอโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดส่วนลดให้
อ่ะ
เอฟ ซี หน่อยได้ไหม
อ้าว ได้เลย จัดไปค่ะ นี่คือโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดส่วนลดนะคะที่จะเกิดขึ้นนี่
ไหนอะ ไหนไหนตรงไหน
ไม่เห็นได้ไงวะนี่ไง
ไหนไหน
นี่นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้
อ่ะ อ่าโอเคเอาวันนี้เขาบอกแล้วเขาอยากเหมือนไททานิกเดี๋ยวผมให้เรือส่วนตัวมารับพี่เกต
นี่ เฮ้ย จริงเปล่า
เรือส่วนตัวเดี๋ยวมันนี่เลย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ป๋าใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้นะ
มันต้องพ่อผมพ่อผมจัดการ
ออกอ่ะ
อยากได้ภาพเหมือนๆเลยอะสวยๆเลย
จริงหรือเปล่า
สวยๆเลยเหมือนๆเลย
จริงเหรอ
คุณต้องปิดตาเพราะถ้าเกิดคุณเปิดตาวาดตามยากปิดตาปิดตาก่อน
โอเค
เหรอ
ปิดตาก่อนสิบวิ
เออ เหมือนสุดๆเลยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนะอันอันนี้ล้างทั่วเออ
นะ
ปิดตา
ปิดตาเออ
อืม
นี่เหมือนเลย
อืม
เหมือนแน่นอนค่ะ
เหมือนเลยพี่โอเคหลับตา
หลับตาเหมือนเลยนี
หลับต่า
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
อ่าหลับตานี่นี่ภาพเหมือนโอ้พี่แล้วก็พี่เกตพี่ก็เติมไอ้ใบไม้ดิแกเหมือนเชอรี่เลย แค่มีก้านนะ พี่แค่ พี่แค่ใส่ก้านนะ พี่
โอ้ยนี่ก็เชอรี่แล้วนะ
ได้เชอรี่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
อืม
ไงต่อ
โอ้ย
รูปเหมือน ลิซ่าเข้าลิขสิทธิ์ไหม
ลิซ่าเข้าไหม
ลิซ่าเงียบๆเลยลูกนี่ยะ
อ่ะ
ยะ
เกสเกสช่วงนี้จุกตกต่ำของหนูใช่ไหมลูก
ยุคที่ทำอะไรต้องทำยุคที่สั่งอะไรให้ทำอะไรต้องทำ
พี่แล้วไปยก
เขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้ว
ยกนี้กับยุคสมัยก่อน อ่าเรือหางยาวมาอีก
มันไม่มีอะไร
หมดลิซ่ามาแล้วเรือหางยาวมาอีก พี่แล้วไม่ไม่อยากรู้ว่านางเอกสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยวางตัวต่างกันเยอะไหม
เยอะตอนที่เข้าวงการแรกๆอ่ะมันก็จะมี pattern ของมันเลยเว้ยว่าเราจะต้องอยู่อย่างนี้วางตัวอย่างนี้แต่ว่าช่องเจ็ดเขาไม่ได้บังคับนะแต่หมายถึงว่าแบบมันจะเป็นยุคสมัยของมันอ่ะที่นางเอก
เออ
จะต้องวางตัวขอบคุณค่ะ
อ๋อเวลาออกอ๋ออ๋อของครับ
นี่
เอากูอะไรว่าด้วยเลย
เพลินอ่ะชนไหนค่ะชน
อืม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อ๋อ
สดชื่นนี่ไม่แน่ใจว่ามีเชอร์รี่หรือเปล่า
น่าจะมีเชอร์รี่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันดีและพรีเซนเตอร์สวยคืออะไรครับเนี่ย
คืออะไรสอง
วิซ่าเซโนล่าเชอรี่
นี่
นี่ เป็นไงพี่วันนี้ผมดูแลพี่พี่อยากขึ้นเรือผมก็พาขึ้นมา
สุดยอดเลย
อ่ะพี่เกตไหนๆเรามาแล้วตรงกระโดงเรือนะขอแบบถ่ายรูปแจกรถรูปหนึ่งได้ไหม
เอาได้ดิ เอาแบบไหนเอา feel อะไร
feel แฟนครับ
feel แฟน
มึงเรียกมาเท่าไหร่ว่าเป็นแฟน
เห็นกูเป็นเด็กเอ็นหรือกูเป็นอะไรวะ
มึงเรียกมาเท่าไหร่
feel แฟน
อ่ะ feel แฟน
feel แฟน
วันนี้มีความสุขมากนะครับ ปกติใน YouTube เนี่ยถ่ายครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงวันนี้กับพี่เกรซเนี่ยสี่ห้าชั่วโมง เวลาผ่านไปไวไวแป๊บเดียวจะมืดแล้วตอนนี้มีความสุขคือ
ใช่ อืม เยี่ยม
อยู่กับเขาอ่ะเขาแล้วเขาน่ารักไงพี่เกรซเห็นไหมเขาบอกเขาให้เกียรติเราตลอดนะนี่คือเราชวนเขาปุ๊บเนี่ยเขามาปั๊บเลยนะ
อืม
พี่เกรซเนี่ยทำไมถึงน่ารักกับช่องนี้ตลอดพี่เกรซ
เงินค่ะ
<laughs> ชัดเจนฝากหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยบางคนเขาก็กล้าออกไปทำงานแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่กล้าออกไปทำงานเพราะว่าแบบว่ายังกลัวอยู่
คือเกรซว่านะมันถึงยุคที่เราอ่ะจะต้องอยู่ให้ชินกับมันแล้ว
อืม
แล้วก็ปรับตัวให้ได้สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลระมัดระวังตนเอง แล้วก็รู้จักเว้นระยะห่าง
ครับ
ไม่ว่าเราจะทำงานหรือเราจะไปเที่ยวในเทศกาลต่างๆนี่ใกล้ปีใหม่แล้วถูกไหมที่สำคัญที่สุดคือเราต้องออกกำลังกายและหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเอง ด้วยการทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยวิสตราเซลล่าเชอรี่กับวิตามินซีอะเซลล่าเชอรี่หนึ่งพันมิลลิกรัมไปเลยค่ะ
นะครับอันนี้เชื่อใจได้นะครับเพราะว่าพี่เกรซ กาญจน์เกล้านะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติเข้มข้น
ใช่แล้ว
ด้วยสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่
เชอรี่
หนึ่งพันกรัมที่พี่เกรซบอก
ใช
นะครับแล้วก็มี
่
citrus bioflavonoid นี
ใช่่
แล้วก็ grape seed นะครับนี่คือเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมได้วิตามินซีแบบเต็มๆหาซื้อได้ที่ไหนจ้าพี่เกรซจ๋า
ใช่แล้ ว เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ Big C Lotus นะคะ Boots Watsons นะคะ หรือว่าในออนไลน์ก็คือ
เออ
Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ
นี่นะครับวิสปรานะครับเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ medical supplement หรือว่าเวชอาหารเสริมนะครับที่มากกว่าอาหารเสริมทั่วไป
ถูกต้อง
ใช่ไหมจ๊ะพี่เกศจ๋าโอเค
ใช่แล้วถูกต้อง แล้วก็ได้รับการการการันตีเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของวัตสันตลอด
ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมีนะเขามีมา ยี่สิบ ปีแล้วนะโกบอ่
ใช
ย
มีมานานแล้ว
นี่นะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นใน เอฟ ซี ขาหื่นไหมบอกทีนะ
มีมีโปรโมชั่นมาฝากก็คือนี่เลย ตามนี้เลยก็ใช้โค้ดตามนี้
อ่ะโอเค
ตามนี้
แล้วก็สำหรับเรือในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคณายาชชาร์เตอร์นะครับที่ให้เรือยอชต์สุดหรูนะครับดาวมารินยอชต์ให้ผมเนี่ยได้แบบว่าดูแลแล้วก็ take care คุณเกตกันเก้า
ใช่ให้เราเป็นโรสเป็นแจ็คที่นี่
เออนะครับใครที่อยากแบบว่าเช่าเรือนะครับล่องเจ้าพระยา feel แบบว่าสนุกสนุกโรแมนติกเหมือนผมกับพี่เกต
อ่า
แจ็คโรสนะครับก็สามารถติดต่อไปได้มีทุกเรืออ่ามีทุกเรือนะครับนี่มีทุกเรือนะครับ
อ่า
ทุกเรือมีอะไรบ้าง
ก็มี
เจ็ดเรือยอชต์เจ็ด
ได้นะมีทุกเรือโดยเรือยอชต์นะครับมีเจ็ดลำนะครับเจ็ดเรือยอชต์จอดเรือ แล้วไปเห็น
เป็นไง
ไปเห็นเบื้องหลังนะมากระซิบข้างหูคุณนะนิกกี้เจ็ดเรือยอชต์เจ็ดเรือยอชต์นี่คือเกตกันเก้า โอเคบ๊ายบาย
เออ
บายบายบายไปบายทางนู้นสิ
บ๊ายบายพี่เกตขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย